แวดล้อมตัวเมือง แต่ไม่ได้หมายความว่าพอตัวเมืองของคุณเนี่ย มีคลองแล้วคุณปล่อยให้คลองน้ำเน่าอย่างที่ประตูน้ำของกรุงเทพเรานี่นะ
ฮะ
ก็คุณจะพูดอย่างนั้นให้มันชัดเจน
ก็มาต่อกันที่ไซส์ใหญ่ที่สุดของเราคือไซส์ L เมืองใหญ่ ภูเก็ตเนี่ยแหละ เราเห็นเลยผมแบ่งออกเป็น2ส่วนแล้วกันนะครับ ในส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของทางวิศวกรรมที่มีโรงบำบัดน้ำเสีย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นในส่วนของภาคธุรกิจ ร้านอาหารต่างๆ ที่มาร่วมมือกัน
เมืองใหญ่เนี่ยผมอยากจะเรียนว่า มันถึงขั้นที่ว่าอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย นะครับเพราะว่าใน ลำพังของตัวของธรรมชาติเองเนี่ยไม่สามารถจะรองรับกำลังความสามารถของไอ้ปริมาณของมลพิษพวกนี้ได้นะครับหรือของเสียพวกนี้ได้
โอ
เพราะฉะนั้นคำตอบ้ของ วิธีการทางวิศวกรรมเนี่ยก็จะเข้ามา
ครับ
นะครับในนี้ก็จะเห็นว่า ก็จะมีการเลือกวิธีการทางวิศวกรรมที่เหมาะสม นะครับทั้งในเชิงมีการพูดถึงการลงทุนแต่อย่างภูเก็ตเนี่ยครับมันเป็นเงื่อนไขว่าที่ดินมีจำกัดที่ดินราคาแพงเพราะนั้นก็ต้องใช้เทคโนโลยีซึ่งอาจจะต้องมี อย่างเช่นมีการเติมอากาศเข้าไปช่วย
ครับ
นะครับเพื่อทำให้ปริมาณน้ำเสียเนี่ยมันมีคุณภาพดีขึ้นก่อน ปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติทีนี้การลงทุนพวกนี้เนี่ยผมก็ใจว่ามันก็คงอยู่ในขีดจำกัดไม่สามารถจะทำได้ทั้งพื้นที่ชุมชน ก็จะมีบางส่วนที่ยังต้องใช้นะครับพอ กระจายตัวออกมานอกเมืองความหนาแน่นเริ่มต่ำลง ก็อาจจะเป็นอะไรคล้ายๆกับบางน้ำผึ้ง นะครับพอกระจายลงไปอีกนะครับคุณพันนีก็เป็นโมเดลเข้ามาเพราะพวกนี้ครับจริงๆแล้วมันก็มีการบริหารจัดการร่วมกันถ้าถามว่า เรามีไหมเรื่องของ กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บค่าบำบัดน้ำเสียเนี่ยมันก็มีนะครับ ถามว่าเมื่อกี้ที่เราเห็นจากกรณีภูเก็ตเนี่ย ภูเก็ตเองก็พูดมานะครับว่า ควรการ พิจารณาทบทวนถึงการจัดเก็บค่าบำบัดน้ำเสียใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
คือมันก็มีตรงนี้แสดงว่ามันก็มีปัญหาอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติอย่างเมืองท่องเที่ยวโดยทั่วไปเนี่ย นะครับมีหลายเมืองครับเก็บจากนักท่องเที่ยว ครับเพราะถือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนซึ่งนะครับมีความสามารถในการจ่ายครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ หลายประเทศก็ใช้ ผูกโยงการจัดเก็บค่าบำบัดน้ำเสียเนี่ยกับเรื่องของภาษีหรือรายได้จากการท่องเที่ยว นะครับโดยที่ประชาชนในพื้นที่ก็อาจจะเก็บในอัตราปกติให้รู้ว่าเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบนั่นเอง
ผมได้ฟังทั้งสองท่านพูดถึงแนวทางวิธีการรวมถึงได้ดูสารคดีที่จบไปแล้วนะครับ ก็มามองว่าโอ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยเราทางเป็นไปได้ แต่มันจะทำยังไงดีล่ะครับ ที่จะทำให้เป็นไปได้แบบ ยั่งยืนได้นานๆหน่อย
ฟังอาจารย์พูดเมื่อกี้นี่ก็คือเป็นทฤษฎีเดียวกันก็คือ เราถือว่าความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหาทั้งหมดเนี่ย คือพลังต่างๆของมวลชน เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาเรื่องชุมชนปัญหาเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องพยายามให้ความเข้าใจแก่บรรดาชาวบ้านทั้งหลายประชาชนที่มีส่วนร่วมหรือว่าไม่มีส่วนร่วมอะไรก็ตามเนี่ยให้เขาได้เข้าใจว่าปัญหาเป็นอย่างไรวิธีการแก้ไขอย่างไรเสร็จแล้วก็พยายามที่จะให้เขามาร่วมอยู่เป็นหนึ่งเดียวกันเมื่ออยู่เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ในหลักการของอิสลามแล้วก็ถือว่านั่นคือเป็นการสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนเลยไม่ได้หมายความว่าทฤษฎีแต่เพียงประการเดียวแต่จะต้องเอาทฤษฎีที่อยู่ในหัวใจของแต่ละคนเนี่ยมารวมให้แต่ละคนมาอยู่ร่วมกันแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยกับวิธีการเดียวกัน
ถ้าเรา มีความคิดว่าคนมนุษย์ไม่ได้แยกส่วนจากธรรมชาติเนี่ย นะครับการรักษาธรรมชาติว่าก็คือการรักษาตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับมันจะเห็นว่า มีระบบน้ำเสียอยู่จำนวนมากในประเทศไทยซึ่งไม่สามารถจะบริหารจัดการได้ นะครับเพราะว่าคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบเบ็ดเสร็จซึ่งผู้มีส่วนรับผิดชอบจะเป็นคนดูแลจัดการเท่านั้น นะครับแต่ว่าประชาชนบริเวณนั้นก็เหมือนกับว่า ก็ไม่ได้มีความส่วนที่จะคิดถึงความรับผิดชอบเลย นะครับนั่นผมว่าฐานความคิดตรงนี้เป็นตัวแรกที่จะทำให้ ทุกอย่างมันอยู่ในความยั่งยืนได้หรือไม่เท่านั้นเองครับ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาอะไรก็แล้วแต่ แล้วถ้าคุณคิดว่าเรา ต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถอยู่ได้อย่างโดดเดี่ยวโดยที่ไม่ได้พึ่งพาธรรมชาติหรือไม่สนใจธรรมชาติเลย มันคงอยู่ไม่ได้หรอกครับ แล้ววันนี้เราทำให้คุณได้เห็นแล้วแหละว่า คุณจะเป็นประชาชนคนทั่วไปคุณจะอยู่ในส่วนของผู้ที่มีอำนาจในการดูแลรักษาบ้านเมืองคุณสามารถที่จะนำหลักการนำสารคดีวันนี้นำไปปรับใช้ได้ ก็อยู่ที่ว่า คุณจะเลือกแบบไหน วันนี้ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราขอบคุณอาจารย์นพนันท์ขอบคุณอาจารย์วินัยครับขอบคุณครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมในสัปดาห์หน้ากับรายการปฏิบัติการเปลี่ยนเมืองวันนี้เรา3คนลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ